กราบสวัสดีคนดูช่องลาเลนทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ผู้เล่นโปเกมอน TCG Pocket ทุกท่าน ผมเชื่อว่าในอีเวนต์ล่าสุดของโปเกมอน TCG ทุกคนน่าจะได้การ์ดลาปาสกันไปเป็นขโยง วันนี้เราก็จะมาจัด deck สุดปั่นอย่างลาปาส EX สาย one turn kill ก่อนจะไปกันต่อ ผมจะไม่ได้บอกให้กดไลค์คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย ก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้ แต่ดูคลิปให้จบก่อนนะ เพราะผมการันตีความปั่นและประโยชน์ก็ไม่น่าจะมีแน่นอน มาในส่วนของการจัด deck กันก่อนนะครับ deck ลาปาสมันก็ต้องใส่ลาปาสสิถึงจะถูก แล้วก็ใส่ลาปาสไปเลย 2 ใบ และก็การ์ดอีกใบที่เป็น key หลักสำคัญของ deck นี้การ์ดคาซึมิหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือการ์ดมิสตี้นั่นเอง ใบนี้โคตรจำเป็น ใส่ 2 ใบ ส่วนการ์ดอื่นๆ ค่อนข้างเป็นอิสระนะครับ แต่ถ้าจะจัดตามผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ ทุกใบของผมเนี่ยจะใส่อย่างละ 2 มาอธิบายการเล่นกันก่อน deck นี้เราจะมีลาปาสแค่ 2 ใบ และด้วยผลของระบบเกม เราจะจั่วได้โปเกมอนแน่นอน 1 ใบ ดังนั้นเราจะมีลาปาสบนมือ 1 ใบแน่นอนตอนเริ่มเกมนะครับ deck นี้จะสามารถเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังก็ได้ แต่เริ่มก่อนจะดีที่สุด แต่ก็ต้องใช้ดวงที่มากขึ้นตามมา จุดใหญ่ ๆ เลยที่เป็นตัวแปรในการชนะของ deck นี้ ข้อที่ 1 คู่ต่อสู้ต้องลงโปเกมอนแค่ตัวเดียว แต่ต่อให้คู่ต่อสู้ลงโปเกมอน 2 ตัวก็ไม่เป็นไร แต่อาจจะลำบากนิดหน่อย ข้อที่ 2 จะเริ่มสำคัญขึ้นมา ตัวเราเองต้องจั่วได้การมิสตี้ ซึ่งต่อให้จั่วไม่ได้ตอนเริ่มเกม เราต้องจั่วได้ภายใน turn ที่จะเล่น turn แรก และเรื่องที่ว่ามาทั้งข้อ 1 และข้อ 2 จะไร้ประโยชน์ไปเลยทันที ถ้าข้อ 3 คุณไม่สามารถทำได้ นั่นคือดวงอันมหาศาล เพราะความสามารถของการมิสตี้ก็คือ เมื่อเรากดใช้การ์ดใบนี้ เราต้องเลือกโปเกมอนธาตุน้ำ1ตัว และจะทอยเหรียญไปเรื่อยๆ ถ้าได้หัวจะทอยต่อไป ต่อไป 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 แต่ถ้าได้ก้อยเพียงครั้งเดียว จะหยุดการทอยโดยทันที ซึ่งผลสรุปโดยรวมของการได้หัว จะเพิ่มเม็ดพลังงานธาตุน้ำให้โปเกมอนของเรา ซึ่งถ้าคุณมีดวงมหาศาล คุณจะทอยได้หัว 3 ครั้ง และสามารถตี 80 ได้เลยทันที ลาปาสคุณจะตีศัตรูตัวเดียว และเมื่อบอร์ดของคู่ต่อสู้โล่ง คุณก็จะเป็นฝ่ายชนะเกมไปเลย โดยที่คู่ต่อสู้ยังไม่ทันได้ทำใช่ครับ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ซึ่งในฐานะที่ผมเป็นคนคิด deck นี้ขึ้นมา อาจจะดูช่องอื่นมาบ้าง แต่ขอบอกเลยว่า deck นี้กากมาก กากจริงๆ คือมันเล่นกับดวงค่อนข้างสูงครับสำหรับคนที่ดวงไม่ดีเนี่ย deck มันจะอยู่ tier กากมาก แต่ถ้าคนที่ดวงดีเนี่ย มันจะยกระดับ deck ขึ้นไป และ deck ก็จะมี tier ที่สูงขึ้น ข้อดีของ deck นี้คือมันสามารถปั๊ม win ได้ไวครับ แต่ข้อเสียเนี่ยที่ตามมามันค่อนข้างเยอะ ก็คือ win ของเราจะไม่เสถียรเลยถ้าดวงไม่ดีนะ แต่ถ้าสมมุติว่าวันนั้นเนี่ยคุณคิดว่าคุณดวงโคตรดีเลย มาเล่น deck นี้ แล้วคุณจะปั๊ม win ได้แบบสบายๆ และสำหรับใครที่มีฟรีเซอร์ จริงๆมันประสิทธิภาพดีกว่าลาปาสอีกนะ สามารถใส่แทนลาปาสได้เลย สลับลาปาสไปฟรีเซอร์แค่นี้ 2 ใบ เราก็จะได้ deck speedrun ธาตุน้ำมาอีก1 deck แต่นี้ก็ใช้ดวงเหมือนกัน ก็สู้ๆนะครับ ซึ่งใน footage ที่ผมอัดมา 1 ชั่วโมงเนี่ย ผมจำได้ว่าผมกดยอมแพ้ไปประมาณเกือบ 10 รอบอะครับ ก็คือดวงซวย แล้วมันเล่นอะไรไม่ได้เลยจริงๆ สู้ใครไม่ได้เลยสำหรับใครที่จะเอา deck นี้ไปเล่นเนี่ย แล้วก็จะเอาแต้มแลกการ์ดบางใบมา ผมจะไม่แนะนำให้แลกนะ เพราะว่า deck มันยังไม่เสถียร แล้วก็มันไม่ใช่ deck ที่ดีเลยอะอย่าเอาไปแลกเถอะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยก gameplay ของตาที่ผมชนะมาให้ดูนะครับ ตานี้เงื่อนไขที่ 1 ของเราผ่านแล้วนะครับ ก็คือเราได้เริ่มก่อน ผมได้ทำการลงลาปาสลงไป แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะบอกว่าตานี้ชนะโดยสมบูรณ์แบบก็ไม่ได้นะ ต้องเรียกว่าเขาดวงซวยกว่าเราครับอันนี้คือเขาลงฮิโตคังเงะลงมา ซึ่งแพ้น้ำ แต่ต่อให้เป็นตัวอะไรมันก็ตีตายนะ 80 เนี่ย ผมใช้การมิสตี้ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ใช่ได้เหรียญเดียว ซึ่งอันนี้พอถึง turn ของเขาแล้ว เขาได้ทำการเอาเม็ดไฟ1เม็ดไว้ที่ฮิโตคังเงะแต่เขาไม่ตีนะ เพราะว่าเขาจะเก็บพลังงานเอาไว้ เผื่อกลายร่างเป็นลิซาโดะและพอมาถึง turn ผม อันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะ ก็คือผมจั่วได้มิสตี้2ใบตั้งแต่เริ่มเกม ผมก็เลยไล่มิสตี้อีกใบ ซึ่งนั่นแหละครับ ตอนนั้นคือแบบกุมขมับกันเลยทีเดียวแบบ โอ้อะไรวะเนี่ยหากคุณคิดว่าดวงคุณแย่แล้วพอ turn หน้าผมจะได้ตีแต่เขาจะกลายเป็นลิซาโดะแล้วผมอาจจะตีไม่ตายนะ คือเขาไม่มีลิซาโดะเว้ย นั่นแหละครับ แล้วเขาไม่มีโปเกมอนตัวอื่น เขาเลยกดยอม อันนี้ถือว่าเขาโชคร้ายกว่าเรา เราก็เลยสามารถชนะมาได้นะ ตานี้เรามาเจอลิซาโดแบบเดิม แต่รอบนี้จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยคือผมได้เริ่มทีหลัง ปัจจัยแรกขาดไปแล้วนะครับ ปัจจัยในชัยชนะต่อมาที่เขาได้ตัดเราไป ก็คือเขาลงมา2ตัว แล้วเราได้เริ่มทีหลังเนี่ยเราก็จะลำบากเนาะ แต่อันนี้คือตาที่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ชนะได้เพราะโคตรพลังดวง ผมไล่ rest การ์ดเพื่อให้เขาต้องจั่วใหม่3ใบ แล้วเขาจะเสียการ์ดมือไปใบหนึ่ง ไล่มิสตี้ และดูนี่ครับ นี่เป็น1ตาในจากทั้งหมด20ตาที่จั่วได้แบบเนี้ยทอยได้แบบเนี้ย เพราะตาอื่นคือไม่เคยได้แบบนี้เลย และพอตีลิซาโดตัวแรกของเขาตายเสร็จปุ๊บ เขากดยอมเลย เท่ากับว่าเราชนะเลยนะครับ คือเด็กเนี้ยดวงจริงๆสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นเนี่ย ต้องมีดวงเยอะๆนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของ Pokemon TCG Pocket ในช่องของผมนะครับ อันนี้ทำมาชิมเฉยๆนะ ถ้ากระแสตอบรับดีจะมีคลิปต่อๆไปแน่นอนครับ ก็เหมือนที่บอกไปช่วงต้นคลิปนะ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้จะพยายามกลับมาอัพช่องให้เป็นปกตินะ ก็ขอบคุณที่ยังอยู่ยังไม่เลิกติดตามไปสำหรับบางคนนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ จะเป็นคลิปอะไร ก็รอดู บ๊ายบาย